แต่ถ้าฟังดูอะเกมที่พี่เบลเล่นมาส่วนมากไม่ใช่เกมเติมเงินเนาะ
ไม่จริงเกมเติมเงินผมเติมหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเติมคุกกี้รันไป200,000 กว่าบาทนี่รันตอนวิ่งวิ่งอ่ะ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ถือว่าเตือนแล้วนะ
นี่เตือนแล้วนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Hubber Go Get ภารกิจพิชิตเด็กเซียนเกมค่ะ วันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปซะหน่อยนะคะ เพราะว่าตังตังจากตังตัง Channel เนี่ย มารับหน้าที่แทน MK ค่ะ แล้วบอกไว้เลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดๆ ใส่ไข่มาด้วย 2 ฟอง เขาเป็นผู้ที่มีเอกลักษณ์ค่ะ ถ้าตังตังทำเสียงไปก็ไม่รู้จะเหมือนเขาหรือเปล่าเอาละครับ อันนี้นะครับ เราจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ นั่นก็คือคุณเบลขอบสนามนั่นเอง
ช็อตแรกแหวกมาที่อังกฤษนัดใหญ่ไก่เจอปืนขืนแพ้ยับอับอายแน่แต่จังหวะนี้มาดูให้ดีพี่โซแคติสอุทิศตนจนแทบโดนกระทืบเหตุไม่คืบหน้าพาเสียเวลาชิบหายเดี๋ยวถูกกระทืบตายแม่งอยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้อยู่กับพี่เบลขอบสนามแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับผม
โอ้ยเมื่อกี้ตังตังทำเสียงเหมือนไหม
เฮ้ยเกือบเหมือนนะ
โอ้
ได้อยู่เลยผ่าน
อ๋อ ต้องมีเอกลักษณ์ไหมเวลาเพจเบลขอบสนามเนี่ย
คือเวลาเราอัดเสียงมันเหมือนเป็นเสียงตัวเราอะแต่พอดีว่าเสียงของเราเวลาพูดเวลาอะไรแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าเป็นเอกลักษณ์ที่คนชอบมันอาจจะเป็นเหมือนคำด่าของนักคอมคำพูดของพี่หม่ำหรือเสียงของแต่ละคนมันก็จะมีเขาเรียกเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลกันไปอะครับ
อ๋อ แล้วยังมีวลีเด็ดไหมที่แบบ
โอ้วลีเด็ดเพียบ
เออ โอ้โห
สุดยอดกล้วยทอด2 ถุงอะไรอย่างเงี้ยโคตรโหดกระโดดยิง
สุดยอดกล้วยทอด อ๋อ โอเค โอเค เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย
ดูแล้วชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับอะไรแบบนี้เราก็จะมีสโลแกนในการที่จะแบบสนับสนุนเราโดยไม่ต้องจ่ายเงินก็คือการกดไลค์กดแชร์ผลงานของเราไปครับ
มีเอกลักษณ์ขนาดนี้นะ งั้นเดี๋ยวถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยดีกว่าว่าตอนนั้นที่เริ่มทำเพจขอบสนามเนี่ยทำไมถึงเริ่มทำคะ
เอาตรงๆเลยคือตอนที่เริ่มทำเพจขอบสนามวันนั้นเราเหมือนหางานพิเศษทำแล้วกันเหมือนถ้าวัยเด็กเราจะหางานพาร์ทไทม์ทำคือเราเรียนไปด้วยแล้วเราก็ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟไปด้วย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นผมเองก็เป็นครีเอทีฟไปเป็น content creator อยู่กับพี่บี้เดอะสกาตอนนั้นปี 2015
อืม
วันนี้เราจะมาแกล้งเบลครับ โดยการให้ทางอิชิตันโทรมาว่าเบลคือผู้โชคดีได้รับทอง1 ล้านบาท
ล้านหนึ่งไอ้วามึงเอาไป100,000ไอ้วามึงเอาไป100,000เพื่อน
เราทำกับพี่บี้เนี่ยมันเป็นยูทูบเบอร์ในสไตล์ที่ทำคลิป parody เขาเรียกคลิปแก๊กคลิปมุกตลกอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งความชอบจริงๆเราอ่ะมันคือกีฬาเราชอบดูฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กณวันนั้นที่เรากำลังทำงานอยู่กับพี่บี้อ่ะ
อือฮึ
เรายังไม่เห็นช่องกีฬาออนไลน์ในรูปแบบใหม่ๆเลย
อ๋อเพราะส่วนมากก็จะมีแต่รายการข่าวที่แบบจริงจังใช่ไหม
แล้ว ถูกต้องนะวันนั้นเนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นนักพากย์กีฬาใครจะขึ้นมาทำเกี่ยวกับกีฬามันจะมีรูปแบบเหมือนมันจะมีกรอบที่เรามองไม่เห็นเรามีมุมหนึ่งที่เรามองเห็นว่าฟุตบอลมันไม่จำเป็นจะต้องเสนอสถิติเพียงอย่างเดียวณวันที่ผมเริ่มต้นขอบสนามมันยังไม่มีใครหยิบฟุตบอลมาทำในรูปแบบแบบตลกบ้างซึ่งตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้กลายเป็นว่าตอนนั้นทำ3 เดือนล้านไลค์เลยมีโฆษณามามากมายชีวิตเปลี่ยนได้จากการทำเพจขอบสนามนี่แหละฮะ
แล้วถ้างั้นถามดีกว่าว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยพี่เบลคิดว่าเพจของตัวเองหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จหรือยัง
ขอบสนามประสบความสำเร็จยังมันประสบความสำเร็จไปแล้วตอนนี้สิ่งที่เราเห็นอยู่วันนี้มันคือ กำไรเลยครับมันเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้แล้วฮะเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งเป้าให้มันมาถึงจุดนี้
ค่ะ รวดเร็วมากๆนะคะอ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเพจแล้วก็เรื่องกีฬาไปแล้ว ตอนนี้นะคะเรื่องจาก Hubber Go Get ของเราเนี่ยเป็นภารกิจพิชิตเด็กเซียนเกมนะคะเลยอยากถามพี่เบลเรื่องเกมบ้างดีกว่าว่ามีเกมที่แบบชื่นชอบไหมตอนนี้
ครับ จริงๆนะผมเป็นคนที่เล่นเกมมากๆเลยนะ เล่นเกมตั้งแต่เด็กถ้าคือชอบกีฬากับเกมน่าจะคู่ๆกัน
อืม ค่ะ
เพียงแต่ผมอ่ะไม่ชอบเล่นเกมอวดชาวบ้าน
อ๋อคือเล่นเล่นแอบแอบเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นเงียบๆ
อ๋อ
อย่างคนอื่นเขาชอบเล่นแล้วก็ stream ไปด้วย
ค่ะ
เหมือนพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์เหมือนเพื่อนผมในวงการมากมายที่เขา stream แล้วเล่นแต่เราเป็นคนเล่นเกมแต่เล่นเงียบๆอยู่คนเดียวไม่ชอบบรรยายให้ใครฟังดังนั้นเกมที่ผมชอบเล่นก็จะเป็นเกมบริหารซิมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง โอ้
SimCity ชอบมากสร้างเมืองบริหารชอบเกมบริหารนะว่างั้นเถอะ
ค่ะ อ๋องั้นเดี๋ยวลองบริหารประเทศดูไหมคะ ค่ะถ้างั้นถามวีรกรรมหน่อยดีกว่าจริงๆแล้วปกติคนเล่นซิมอะไรอย่างเงี้ยจะชอบมีวีรกรรมแสบๆเคยทำอะไรแสบๆในเกมไหมคะ
ตอนเด็กๆเคยเล่นที่แบบว่าอยากรู้ว่าถ้าทำให้ทุกคนเกลียดหมดอะ
อ๋อ
เป็นยังไงเราก็เลยกดนินทาแม่งทุกคนเลยจนมันแดงหมด The Sims 2ถ้าคุณทำให้ทุกคนแดงหมดไปไหนไม่มีใครต้อนรับเข้าบ้าน
แล้วอย่างด้านเกมฟุตบอลล่ะเคยเกรียนไหมในเกมฟุตบอล
จะหนักไปทางหัวร้อนมากกว่าดีๆเราแบบจังหวะสมาธิหลุดโดนนำ 2-1 กดออกแม่งเลย
อ้าวอ้าวคู่แข่งแบบเอางงเลยแต่ถ้าฟังดูอะเกมที่พี่เบลเล่นมาส่วนมากไม่ใช่เกมเติมเงินเนาะ
อันนี้เกรียน ก็มาเจอฟีฟ่าออนไลน์ในยุคหลังนี่แหละฮะที่เติมไปหนักมากหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมเติม Cookie Run ไป 200,000 กว่าบาทตอนที่มันฮิต
Cookie Run Kingdom ใช่ไหมหรือว่าคุกกี้รันอันเก่า
ไม่ใช่ ไอ้ Cookie Run ตอนวิ่งวิ่งอ่ะ
อ๋อแสดงว่า200,000ก้อนนั้นนี่คือเป็นก้อนเติมเงินที่ใหญ่ที่สุดแล้วไหมคะ
เคยมีใหญ่ที่สุดกว่านี้อีกก็คือเกมฟีฟ่าครับ ตอนนั้นเราเป็นพรีเซนเตอร์ฟีฟ่าเราก็อยากได้ตัวเขาเรียกมันเหมือนตัวละครเกมหนึ่งในเกมแต่วันนั้นนะก่อนเราจะได้มันมาเป็นได้มันมาอยู่ในทีมเราเป็นด้วยเงินจริงอะเราจ่ายไปทั้งหมด120,000 บาทด้วยตัวละครตัวเดียวผมว่าอันนี้หนักสุดเราเสียเงินไป120,000เพื่อการ์ดนักเตะเพียงหนึ่งใบตอนนั้นโหทำไปได้ยังไงวะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นการพูดคุยกันสนุกสนานเนอะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมีภารกิจด้วย
ครับ ภารกิจอะไรอ่ะ
เกมต่อเพลง กติกามีดังนี้ คนแรกจะต้องเริ่มร้องเพลงอะไรก็ได้ก่อนตามใจชอบ เมื่อคนแรกร้องจบที่พยัญชนะตัวใด คนต่อไปก็ต้องร้องเพลงท่อนที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวนั้น ภายใน 5 วิ ถ้าใครนึกเพลงไม่ออกจะต้องโดนบทลงโทษ ดูจากลีลาการถามตอบของสองคนนี้แล้วเดาไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ ว่าใครจะโดนบทลงโทษกันนะ
เริ่มที่พี่ตังใช่ไหม
ได้พี่ตังพร้อมไหมคะ
โอ้โห5 วินี่คือเร็วมากๆเลยนะ
เฮ้ยแต่เริ่มก่อนมันง่ายนะเพลงอะไรก็ได้ในโลกนี้ไง
โอเค มา
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
สาวบางโพนั่นโก้จริงๆตืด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 อ่ะดอเด็ก
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน <laughs> เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกันหนึ่งนับถือศาสนา นอนหนูมา
นอหนูเหรอนอหนู
ตาย หนึ่ง
นอหนูเดี๋ยวนะ นี่คือสถานแห่งบ้านสายทองที่ฉันปองมาสู่
สอง
ฉันร้องต่อไม่เป็นแล้วอะ
อ้าวได้ลงที่อะไร
สอเสือ สอเสือ
หนึ่ง
สวัสดีครับช่วยผมด้วยหน่อยอย่าปล่อยให้ง้อยตั้งแต่เมื่อวาน
ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รัก
นั่นมีคนช่วยอยู่ข้างหลังแน่ๆเลยว่ะ
ฉันจะลงโทษเธอ
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝน
อันนี้รายการเรากี่ชั่วโมงคะ ฝนเหรอ
ฝนฝอฝา
ฝนตกอีกแล้ว
ว่าแล้วเพลงนี้แม่งดังในหัวเลย
คืนนี้ฉันหนาวก็คืนไหนไหน เท่านั้นนอหนู
อันนา นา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 ไออยากเก็บไอ้พัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอโอ้โหโคตรเก่าอ่ะดิไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่เห็น ไม่รู้จัก
อยากบินไปพัดลัดท้องฟ้ารีบไปหาเธอ
ตอนแรกหนูนึกว่าพี่เบลจะขึ้นมาแบบนาเคนยาซิบาดีอ๋อ่
ไม่ใช ตอธง
ทอทงเหรอ
หนึ่ง
เออ
สอง
เอ้
สาม
ย
สี่
อ้า เธอ
หมดเวลา
อ้ายนึกไม่ออกนึกไม่ออกอ่ะคือแบบ
คำว่าเธอนี่นะมีเป็นร้อยร้อยพันพันเพลงเลย
คือตอนเนี้ยในหัวมีแต่แบบเธอมากับฝนมันก็เลยแบบไปเธออื่นไม่ได้เลยอ่ะ
ผู้ที่โดนลงโทษในวันนี้ก็คือพิธีกรสาวสวยของเรานั่นเองค่ะ
โอ้ อ่ะสำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ หรือว่าคนใดที่เป็นแฟนคลับพี่เบลขอบสนามเนี่ยนะคะ เราก็จะมี challenge กับ Hubber ด้วยใช่ไหมพี่เบล
ได้เลยครับผม
ซึ่ง challenge นี้นะคะ ก็เปิดรับสมัครวันสุดท้ายก็คือ 20 พฤษภาคมนะคะ วันนี้เนี่ยเรา on air 19 เพราะฉะนั้นก็คือพรุ่งนี้นี่เองนะ จะเป็น challenge ของ Hubber นะคะ กับการเจอพี่เบลขอบสนามแบบ 1 ต่อ 1
ตายแล้วจะบอกว่าคือฝีมือก็ไม่ได้เก่ง รับประกันได้ว่าใครชนะเข้ามาเจอกับผมได้รางวัลทุกคนแน่นอนครับ
โอ้โหสำหรับ challenge นี้นะตังๆก็บอกนิดนึงนะคะว่าใครที่มาแข่งกับพี่เบลเนี่ยแล้วสามารถชนะพี่เบลได้นะคะก็จะรับไปเลย 1,000 Hubber Point ค่ะ ผู้ที่สามารถยิงพี่เบลขอบสนามได้มากที่สุด 3 อันดับแรกนะคะก็จะได้รับเสื้อยืด Hubber พร้อมลายเซ็นของพี่เบลขอบสนามไปด้วย
ผมจะทำเต็มที่นะไม่ให้โดนยิงหรอกไม่ต้องห่วงไม่ง่ายแต่ก็จะเล่นเต็มที่
โอเค ก่อนจากกันไปนะคะให้พี่เบลฝากข้อคิดเล็กๆนะว่าคำว่าเกมสำหรับพี่เบลเนี่ยคืออะไร
เมื่อก่อนการเล่นเกมสำหรับพี่เขาเรียกว่าชั่วโมงเบาใจชั่วโมงยกตัวเองออกไปจากโลกที่มันเราอยู่ตรงนี้ณวันนี้มีนักกีฬาณวันนี้มีนักพากย์ณวันนี้มี caster ณวันนี้มีแพลตฟอร์มที่ทำให้คุณเป็นดาราจากการเล่นเกมสนุกสนุกในบ้านแล้วถ้าวันนี้น้องๆชอบมันจริงๆไม่ใช่เรื่องไร้สาระแล้วนะครับต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ใหม่เพราะวันนี้คุณพ่อคุณแม่เองหลายคนก็เป็นสตรีมเมอร์เองมีความฝันอย่าหยุดฝันเล่นให้สุดมันมีอยู่จริงหนูคนถึงเส้นชัยครับผมประมาณนี้ครับ
นี่ถ้างั้นนะคะก่อนจบคลิปให้พี่เบลเนี่ยฝากแบบว่ากดไลค์กดแชร์ในสไตล์ของพี่เบลดีกว่า
อ่ะง่ายๆเลยนะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นคนชอบเล่นเกมเป็นคนชอบใจการสตรีมเมอร์ Hubber The Gamer Hub Thailand ตอนนี้เปิดรอต้อนรับคุณอยู่อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ The Hubber
นี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบลขอบสนามมากๆเลยค่ะ
มากครับผม
ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใน Hubber Challenge ค่ะ
หวังว่าคุณจะมาชนะผมนะครับเบลขอบสนามรออยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกู